There. If you have a resolute desk whichever desk
จากสถานการณ์การตั้งกำแพงภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทำให้ประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีความตื่นตัว แล้วก็ตระหนักถึงการเสี่ยงการเข้ามาของวิกฤตต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในภาคธุรกิจ SME เองเนี่ยเรามองว่าสิ่งที่จะส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการ SME รวมถึงแรงงานที่อยู่ในการดูแลของ SME ด้วยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของต้นทุน การบริหารจัดการต้นทุนการผลิตนะครับแล้วก็ต้นทุนต่างๆของผู้ประกอบการ SME อยากให้ข้อสังเกตครับว่าวันนี้เนี่ยเรากำลังเผชิญอยู่อีก 7 เรื่องสำคัญของประเทศไทยกับเรื่องของการเข้ามาของทุนต่างชาติ โดยเฉพาะทุนเทาไม่ว่าจะเป็นโรงงานศูนย์เหรียญท่องเที่ยวศูนย์เหรียญโลจิสติกศูนย์เหรียญซึ่งบรรดามหกรรมศูนย์เหรียญต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลกระทบให้กับผู้ประกอบการคนไทยทุกขนาด ภาคธุรกิจ SME ไทยเสี่ยงต่อเรื่องของภาวะ ‘เสี่ยงซึมเศร้า ถ้าเรามอง GDP ของประเทศเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า GDP ของเราเนี่ยไม่ได้แตะเลข 3 มา 6 ปี จากสถานการณ์ การตั้งกำแพงภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทำให้ประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีความตื่นตัว แล้วก็ตระหนักถึงการเสี่ยงการเข้ามาของวิกฤตต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในภาคธุรกิจ SME เองเนี่ยเรามองว่าสิ่งที่จะส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการ SME รวมถึงแรงงานที่อยู่ในการดูแลของ SME ด้วยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของต้นทุนนะครับการบริหารจัดการต้นทุนการผลิตนะครับแล้วก็ต้นทุนต่างๆของผู้ประกอบการ SME ที่อาจจะมีความผันผวนนะครับแล้วก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ย ประเด็นที่2เนี่ยก็คือเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนนะครับที่จะต้อง สร้างสภาพคล่องที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถมีสายป่านในการที่จะบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนนะครับให้เพียงพอรวมถึงทุนในการที่จะต้องไปปรับเปลี่ยนนะครับธุรกิจเพื่อที่จะไปสู่เศรษฐกิจใหม่ หรือการปรับรูปแบบของธุรกิจที่สามารถที่จะไปตอบโจทย์นะครับผลิตสินค้าและบริการนะครับให้กับกลุ่มตลาดใหม่ๆนะครับแล้วก็สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นนะครับประเด็นที่3เนี่ยเรามองว่าการเข้าถึงมาตรฐาน ต่างๆที่อาจจะมีการที่จะนำเอาเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยนอกจากกำแพงภาษีนะครับก็เรื่องของกฎระเบียบจัดกติกาและระเบียบโลกใหม่มาตรฐานใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับจริงๆมันก็มีทั้งเรื่องมาตรฐานภาคบังคับแล้วก็มาตรฐานเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อาจจะมีผลกระทบกับผู้ประกอบการ SME นะครับเร็วขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับการใช้ความสร้างสรรค์เรื่อง AI แล้วก็นวัตกรรมที่จะทำให้ผู้ประกอบการ SME เนี่ยสามารถที่จะเป็นแรงผลักดันนะครับยกระดับทักษะขีดความสามารถ เพื่อที่จะให้แข่งขันในระดับสากลได้มากยิ่งขึ้นเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับเราก็จะเข้าสู่เศรษฐกิจนวัตกรรมนะครับก็จะต้องมีการปรับตัวอีกสิ่งหนึ่งที่เรามองว่าการปรับตัวของ SME ตรงนี้เนี่ยจะต้อง เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างเครือข่ายและการเข้าถึง หน่วยงานภาครัฐหรือว่าหน่วยงานองค์กรภาคเอกชนนะครับที่เป็นเครือข่ายนะครับเพื่อสร้างความเข้มแข็งในการที่จะรวมตัวกันในการที่จะทำให้ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและสามารถใช้ประโยชน์นะครับ จากมาตรการต่างๆที่ดีของภาครัฐในการที่จะมาสนับสนุน SME เนี่ยให้มีการเติบโตได้ดียิ่งขึ้นครับ
ข้อมูลถึงการส่งออกของธุรกิจ SME ไทยเนี่ยเราตรงส่งออกไปตลาดสหรัฐมากน้อยแค่ไหนสัดส่วนมีสินค้าอะไรบ้างคะ
วันนี้เนี่ยสถานการณ์การส่งออกของผู้ประกอบการ SME ไทยเนี่ยอยากฉายให้เห็นภาพ ชัดๆก่อนว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยเรามีการส่งออกไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยประมาณ 55,000 ล้านเหรียญสหรัฐเป็นสินค้าที่เราส่งออกไปในปี 2567 นะครับสัดส่วนการส่งออกของ SME เนี่ยไปยังตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ เมื่อ SME ทั้งหมดของประเทศไทยเนี่ยส่งออกเนี่ยเราไปที่สหรัฐอเมริกานี่มีสัดส่วนสูงถึง 20% นะครับซึ่งก็ถือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นตลาดของผู้ประกอบการ SME ที่ใหญ่พอสมควร นะครับหากเรามองถึงภาคการส่งออกที่อยู่ราวๆ 7,600 ล้านเหรียญสหรัฐที่เป็น SME ส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาเนี่ยในส่วนของการนำเข้าเนี่ยนะครับ SME ก็มีการนำเข้า จากประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่เช่นกันนะครับหรือราวๆอยู่ประมาณสัก 2,500 ล้านเหรียญสหรัฐเราก็จะเกินดุลนะครับกับประเทศสหรัฐอเมริกาในภาคของ SME ดุลการค้าเราจะเป็นบวกอยู่ประมาณ 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ฉายให้เห็นว่า สถานการณ์การ ค้าของไทยกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีบทบาทและมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ปัจจุบันนี้เรา SME ไทยเราพึ่งพาตลาดสหรัฐมากน้อยแค่ไหน สินค้าไหนเราส่งออกไปมากที่สุด
ปัจจุบันเนี่ยSME ไทยเนี่ยพึ่งพาตลาดสหรัฐอยู่อเมริกาเนี่ยอยู่20%นะครับก็คือถือว่าเป็นตลาดหลักรายใหญ่นะครับที่สำคัญเป็นอันดับแรกของ SME นะครับ ก็คือ20%ของมูลค่าการส่งออก ทั้งหมดของ SME นะครับที่ไปทั่วโลกนะครับก็จะเป็นกลุ่มราวๆ12 กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่มีมูลค่า ราวๆ 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วก็กระทบกับผู้ประกอบการที่เป็นภาคส่งออกทางตรงนะครับ ไปยังสหรัฐอเมริกาประมาณสัก 3,700 รายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราประเมินว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยยังเกิดผลกระทบกับผู้ประกอบการ SME ที่เป็น supply chain ด้วย เพราะฉะนั้นจำนวนเนี่ยจะไม่ใช่ 3,700 รายนะครับเรามี supply chain supply value chain ที่สำคัญกับผู้ประกอบการที่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ ที่ส่งออกไปสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีผู้ประกอบการSME ที่ supply สินค้าวัตถุดิบต่างๆ ให้กับ SME ที่ส่งออกทางตรงด้วยทั้ง 3,700 รายนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังมีอีกบางส่วนที่อาจจะเป็นตลาด กลุ่มสินค้า ตลาดสหรัฐอเมริกา แต่ว่าเป็นกลุ่มสินค้าที่ สัดส่วนการส่งออกไม่มากนะครับ แล้วก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือเราอาจจะต้อง แบ่งจำแนกผู้ประกอบการ SME ออกมา บางรายเนี่ยที่ส่งออกในปริมาณสูงๆเนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการที่มีนักลงทุนจากต่างชาติ เข้ามาร่วมลงทุนด้วยหรือไม่ หรือว่าเป็นผู้ประกอบการ SME เลยนะครับอย่าง 100% นะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันต้องไปดูครับว่ามีพวกสินค้าที่ใช้ประเทศไทย เป็นทางผ่าน ด้วยหรือไม่นะครับว่า ถ้าเป็นกลุ่มต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องมาประเมินรูปแบบของผลกระทบที่แตกต่างกันออกไป
ก็มีข้อมูลบอกว่าทางการส่งออกของไทยเนี่ยไม่เพียงแค่ภาษีทรัมป์กระทบเรา แต่ว่าตอนนี้สินค้าจีนทะลักเข้ามา แต่ทะลักเข้ามาในรูปแบบของการสวมสิทธิ์ส่งออก ตรงนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
เรากำลังเผชิญอยู่อีก 7 เรื่องสำคัญของประเทศไทยกับเรื่องของการเข้ามาของทุนต่างชาติ โดยเฉพาะทุนเทานะครับ เรื่องแรกเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเราได้รับผลกระทบจากเรื่องของมหกรรมศูนย์เหรียญ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานศูนย์เหรียญท่องเที่ยวศูนย์เหรียญโลจิสติกศูนย์เหรียญนะครับ ซึ่ง บรรดามหกรรมศูนย์เหรียญต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันส่งผลกระทบให้กับผู้ประกอบการคนไทยทุกขนาดนะครับในการที่จะ เรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับ เรื่องของ รายได้ของประเทศ ต่างๆนะครับ เรื่องที่2เนี่ยก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าเกษตรกินรวบครบวงจร คือตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยกำลังอยู่ในสภาวะความมั่นคงทางการเกษตรและอาหารที่อาจจะถูกดึงดูดออกจากระบบไป เราต้องมองว่าเรื่องของการสูญเสียความมั่นคงทางอาหารเนี่ยเราสังเกตว่าวันนี้เนี่ยเราเองเรามีลงจากลงเนี่ย เป็นเหมาสวน จากเหมาสวนเป็นซื้อสวนเป็นเจ้าของสวนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมันจะทำให้กลไก การตลาดของเราเนี่ยไปถูกอำนาจของทุนที่มาจากต่างชาติเนี่ยผูกขาด เรื่องที่3เนี่ยที่เราเห็นกันชัดๆเนี่ยก็คือเรื่องของค้าปลีกค้าปลีกเนี่ยวันนี้เนี่ยเรา มองว่าจะกลายเป็นเรื่องของพี่ใหญ่ทั้งในและนอกกลืนกิน SME หรือเปล่า วันนี้เนี่ยอยากให้ข้อสังเกตนะครับว่าผู้ประกอบการ SME ของประเทศไทยเนี่ยที่อยู่ในภาคของการค้าปลีกเนี่ยเรามีร้านโชห่วย เรามีร้านท้องถิ่นชุมชนทั้งประเทศเนี่ยอยู่ 410,000 ราย 410,000 รายเนี่ย เป็นผู้ประกอบการที่เป็นรายย่อย คือเป็นไมโคร นะครับ 99% เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเห็นเนี่ยก็คือวันนี้เนี่ยถ้าสินค้าราคาถูกนะครับแล้วมีธุรกิจข้ามชาติ นะครับรายใหญ่เข้ามาแข่งขันนะครับเราก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเองเราก็กังวลใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยร้านขายของชำร้านโชห่วยเนี่ย นะครับภาคค้าปลีกของเราเนี่ย จะมีจำนวนผู้ประกอบการที่ถือว่า สัดส่วน สูงที่สุด นะครับของประเทศไทยเป็น SME ที่ในภาคนี้ภาคการค้าปลีกเนี่ยที่มีสัดส่วนสูงสุดในของประเทศไทยสิ่งสำคัญสิ่งที่4ก็คือเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ นะครับแล้วก็การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐสินค้าที่เป็น SME หรือเราเรียกกันสั้นๆว่า SME GP เราก็เจอปัญหาเรื่องของนอมินี นะครับในการที่จะมาเข้าโครงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐแล้วก็ SME GP เรื่องต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของ แพลตฟอร์ม ที่เรากำลังเขาเรียกว่า หวังแต่พึ่งพาเจ้า ก็คือแพลตฟอร์มยืมจมูกคนอื่นเขาหายใจวันนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอีคอมเมิร์ซ ตลาดออนไลน์ต่างๆการจองโรงแรมจองที่พัก ภาคท่องเที่ยวก็ใช้แพลตฟอร์มที่มาจากต่างชาติรวมถึงประเทศไทยเองเนี่ยของเราเองเนี่ยไม่ได้เกิดการสนับสนุน นะครับที่เพียงพอ กับเรื่องของการให้ผู้ประกอบการไทยที่อยู่ในสายเทคโนโลยี ซอฟต์แวร์นะครับแอปพลิเคชันต่างๆในการที่จะช่วยผลักดันให้เกิดการเติบโต นะครับให้เป็น เรื่องของการไทยทำไทยใช้ นะครับแล้วก็ไทยจะเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรามองว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่ให้เกิด local economy แล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยได้ มีภูมิคุ้มกันนะครับในหลายๆส่วนด้วยกันขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องที่6เนี่ยก็คือเรื่องของสินค้า ที่ไร้คุณภาพไร้มาตรฐานแล้วก็ไร้ภาษีรวมถึงละเมิดลิขสิทธิ์ที่จะเป็นปัญหา เรื่องสุดท้ายเรื่องที่7เนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างเครือข่าย ธุรกิจทุนเทา ของต่างชาติวันนี้เราสังเกตเห็นว่าทุนเทาต่างชาติเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาดำเนินได้โดยลำพังนั่นหมายความว่าจะต้องมีผู้ประกอบการคนไทยมีคนไทยเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมกับการดำเนินนั้นการดำเนินการนั้นๆและเจ้าหน้าที่รัฐก็จะมีลักษณะของทุนเทาทั้งในและต่างชาติเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็น7เรื่องที่เรามองว่าได้รับผลกระทบ เป็นอย่างยิ่งนะครับ จากสถานการณ์ ของวิกฤตในเรื่องของเศรษฐกิจในครั้งนี้เนี่ยผู้ประกอบการ SME เองเนี่ยในส่วนของภาคการผลิตก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเองเนี่ยเรากังวลใจ นะครับเพราะว่าภาคการผลิตเองเนี่ย ก็เป็นภาคการผลิตหนึ่งที่ถือว่ามีการจ้างงานสูงนะครับแล้วก็จำนวน SME ของประเทศไทยเองเนี่ยที่อยู่ในภาคการผลิตเนี่ยมีอยู่ราวๆ 500,000 กว่าราย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ประมาณสัก 16% ของ SME ถ้าเราจะมองในปีนี้เนี่ย เราก็จะสังเกตเห็นว่าเราเองเนี่ยถ้าเราแบ่งออก ธุรกิจออกเป็น 5 ภาคธุรกิจเนี่ยธุรกิจแรกเนี่ยก็คือจะเป็นภาคการบริการ นะครับภาคธุรกิจการบริการเนี่ยของเราเนี่ยมี มูลค่าอยู่ประมาณ 2.6 ล้านล้านบาทหรือคิดเป็น 40% ของภาคธุรกิจทั้งหมดนะครับอัตราการเติบโตเนี่ยก็ยังถือว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่ ค่อนข้างดีนะครับก็ เติบโตอยู่ราวๆสัก 4% กว่าๆในขณะที่ ภาคธุรกิจที่2เนี่ย คือภาคธุรกิจการผลิตภาคธุรกิจการผลิตเนี่ยจะมีสัดส่วนอยู่ราวๆสัก 2.1 ล้านล้านบาทหรือ 32% ซึ่งมีอัตราการเติบโตเนี่ยไม่ถึง 1% ซึ่งก็เป็นสิ่งที่กังวลใจว่าขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคการผลิตเนี่ย จะต้องมีหลายเรื่องด้วยกันที่จะต้องมีการปรับตัวภาคธุรกิจที่3เนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญ ในลำดับถัดมาเนี่ยก็คือ ภาคธุรกิจค้าส่งค้าปลีกค้าส่งค้าปลีกของเราเนี่ยมีมูลค่าในปีที่แล้วเนี่ยของ GDP เนี่ยอยู่ 1.366 ล้านล้านบาทหรือคิดเป็นประมาณ 21% ซึ่งก็มีอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับประมาณ 4% กว่าๆอัตราการขยายตัวก็ยังถือว่า แม้ว่าภาคธุรกิจค้าส่งค้าปลีกเนี่ยจะดีนะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่ เรามองเนี่ย กับการเข้ามานะครับของสินค้าต่างๆที่จะทะลักเข้ามาเพิ่มขึ้นก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้ segment ของค้าส่งค้าปลีกเนี่ยจะได้รับผลกระทบ
อืม
ด้วยเช่นกันประกอบกับในเรื่องของ กำลังซื้อ ของในประเทศ
ค่ะ
นะครับรวมถึงกำลังซื้อของทั่วโลกก็อาจจะมีผลนะครับที่จะมาเชื่อมโยงให้ในเรื่องของภาคการ ท่องเที่ยวภาคการผลิตและภาคการค้าส่งค้าปลีกเนี่ยได้รับผลกระทบ
ค่ะ
นะครับสำหรับในปีนี้ขณะเดียวกันเนี่ยยังมีปัจจัยในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างเรามองว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างของประเทศไทยเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบจากการเข้ามาของอสังหาริมทรัพย์ที่มาจากต่างชาติและที่สำคัญคือมาแบบวัตถุดิบปัจจัยการผลิตเครื่องจักรกล คนงานมากันแล้วทำให้ธุรกิจ SME ที่อยู่ในภาคธุรกิจก่อสร้างเนี่ย
ค่ะ
อาจจะได้รับผลกระทบในปีนี้นะครับส่วนภาคสุดท้ายเนี่ยเป็นภาคที่ SME เนี่ยอาจจะมีสัดส่วนน้อยนะครับแต่เราเห็นสัญญาณ ที่อาจจะติดลบนิดหนึ่งก็คือภาคธุรกิจเกษตรมูลค่าอยู่ประมาณสัก 29,000 ล้านบาท ในปี 2567 นะครับซึ่งมีอัตราการเติบโตเนี่ยติดลบอยู่ประมาณสัก 0.3%
ภาค SME ถือเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลักของไทย ฟังดูแล้วก็อาการหนักเหมือนกันนะคะ ถ้าให้ นิยาม3คำคุณแสงชัยจะนิยามธุรกิจ SME ไทยในตอนนี้ว่าอะไรคะ
ประเมินไว้ตั้งแต่ เมื่อน่าจะสักหลายเดือนก่อนว่า ธุรกิจ SME ของประเทศไทยเนี่ยภาคธุรกิจ SME ไทยเสี่ยงต่อเรื่องของภาวะเสี่ยงซึมเศร้า นะครับเสี่ยงซึมเศร้าในที่นี้เนี่ยเราอาจจะเห็นว่าจากปีที่ผ่านมาเนี่ยเราประเมินเห็นทิศทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยนะครับถ้าเรามอง GDP ของประเทศเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า GDP ของเราเนี่ยไม่ได้แตะ เลข 3 มา 6 ปี
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ปี 62 63 64 65 66 และ 67 ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราอยู่ในระดับ 4 นะครับแล้วก็เรา
ค่ะ
มาเผชิญกับปีก่อนโควิดคือปี 62 เนี่ยที่เศรษฐกิจค่อนข้างซบเซานะครับเรามาเจอวิกฤตโควิดในช่วงปี 63 นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยปี 67 เนี่ยอัตราการขยายตัวของ GDP ของประเทศไทยเนี่ยอยู่เพียงแค่ 2.5 นะครับ 2.5 ซึ่ง แม้ว่าตัวเลข GDP ของเราเนี่ยจะไปแตะเพิ่มสูงถึง 18.5 ล้านล้านบาทแต่เรามองว่า จริงๆเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยยังสามารถที่จะเติบโตได้มากกว่านี้ ถ้าเราช่วยกันดึงเศรษฐกิจนอกระบบที่มีสัดส่วนสูงถึงเกือบ 50% ของ GDP ประเทศไทยเนี่ยขึ้นมา นั่นเท่ากับว่า เรามีเศรษฐกิจนอกระบบเนี่ยเกือบอยู่ 9 ล้านล้านบาท
ค่ะ
ถ้ามาบวกกันอีก 18.5 ล้านล้านเนี่ยเศรษฐกิจ ของประเทศไทยเนี่ยจะไป 20 กว่าล้าน เราจะสังเกตเห็นว่าจากข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเราพบว่ากำลังประชากรไทยวัยแรงงานเนี่ยที่ต้องการการพัฒนายกระดับทักษะเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยราวๆ5ล้านคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ใน5ล้านคนนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรให้เกิดกระบวนการที่จะทำให้พัฒนาขีดความสามารถอย่างในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขามีมาตรการของประธานาธิบดีโจโกวิโดโดนะเขาเรียกว่ากาตูปาเกจากาตูปาเกจาเนี่ยเขาก็เอาโมเดลมาลักษณะคล้ายๆกับสิงคโปร์ที่ทำเรื่องของ SkillsFuture คือการให้เงินอุดหนุนในเรื่องของการ upskill reskill กับ ประชากรของสิงคโปร์ในอินโดนีเซียเนี่ยก็เช่นกันฮะ เขาก็ทำมาตรการนี้ที่ทำให้ส่งเสริมยกระดับขีดความสามารถของแรงงานในประเทศนะครับผู้ประกอบการในประเทศเองให้ได้รับแรงงานที่ตอบโจทย์กับผู้ประกอบการเพิ่มมากขึ้น โดยการให้เงินอุดหนุน ในการที่จะไป พัฒนาทักษะตามความต้องการของตลาดแรงงาน ก็ทำให้ของเรื่องของ Digital Literacy AI Literacy หรือว่า Social Literacy ต่างๆเนี่ยของตัวแรงงานเนี่ยมีเพิ่มสูงขึ้น นะครับแล้วก็มีทักษะใหม่ๆ ที่จำเป็นกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่ นะครับเพื่อรองรับ นะครับการเปลี่ยนแปลงของโลก แม้แต่ประเทศจีนเองเนี่ยมีมาตรการหนึ่งเขาเรียกว่า Little Giant Little Giant เนี่ยก็คือการนำเอาผู้ประกอบการ SME ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม คือเขาต้องการสร้าง ผู้ประกอบการ SME เนี่ยให้ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมเนี่ยจากทุกมณฑลเนี่ย1ล้านราย นะครับในประเทศจีน นั่นหมายความว่า 1 ล้านรายที่เป็น SME ของประเทศจีนเนี่ยจะมีเรื่องขีดความสามารถเรื่องเทคโนโลยี R&D นวัตกรรมนะครับแล้วก็จะเป็นธุรกิจที่จะเข้าไปสู่ใน Supply Value Chain ของ 3 Industry ก็คือ 1. ธุรกิจ EV 2. ธุรกิจพลังงานสะอาด นะครับ 3. ก็คือธุรกิจ AI นะครับซึ่งจะเป็นสิ่งที่ยุทธศาสตร์ของจีนในการที่จะขับเคลื่อนประเทศ ในขณะเดียวกัน 1 ล้านรายเนี่ยเขาจะไปสร้าง Little Giant หรือเรียกว่ายักษ์น้อย นะครับ 10,000 ราย นะครับซึ่งยักษ์น้อย 10,000 รายเนี่ยก็จะเป็น global supply value chain ใน 3 industry นั้น
แสดงว่าการพัฒนาทักษะแรงงาน upskill reskill ต่างๆเนี่ยสำคัญมากๆกับขีดความสามารถของประเทศนั้นๆถูกไหมคะ
แน่นอนครับ วันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยที่ยังไม่ก้าวข้ามกับดักความยากจนเนี่ยก็เพราะเรื่อง การศึกษา และการพัฒนากำลังคน นะครับอันนี้ก็เรามองว่าเราอยากมองเห็นประเทศไทยมีทิศทางในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของทรัพยากรมนุษย์เนี่ยอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง กับดักแรกก็คือกับดักหนี้
อืม
นะครับกับดักหนี้ที่ประชาชนและผู้ประกอบการ SME เนี่ยติดกับดักในเรื่องของความเป็นธรรม นะครับของดอกเบี้ยการเข้าถึงแหล่งทุนต้นทุนต่ำเพื่อเป็นแต้มต่อให้กับผู้ประกอบการ SME ได้ลืมตาอ้าปากกับดักที่2ครับก็คือกับดักเรื่องคนวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเราไม่ได้แข่งขันกันเองในประเทศ แต่เราแข่งขันในเวทีโลกขีดความสามารถของคน จะเป็น ตัวชี้วัดขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศเพราะฉะนั้น การพัฒนากำลังคนเนี่ยไม่ได้มาพัฒนากำลังคนใน ภาคแรงงาน แต่จะต้องถอยหลังกลับไปพัฒนาคนตั้งแต่ ภาคการศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของระบบการศึกษาของประเทศไทย นะครับตั้งแต่ปฐมวัย นะครับอุดมศึกษาจนกระทั่งถึงวัยทำงาน เป็นผู้ประกอบการ เป็นภาคแรงงาน และเป็นผู้สูงวัย ก็จะต้องมีกระบวนการในการพัฒนาอย่างเป็นระบบ มียุทธศาสตร์เรื่องของการศึกษาเนี่ยที่จะทำให้เกิด fusion skill multi skill ของคนไทยเนี่ยที่รองรับ กับเศรษฐกิจใหม่ ในบริบทของโลก ต่อไปเนี่ยเป็นกับดักที่ 3 ก็คือกับดักทุน นะครับวันนี้เนี่ยกับดักเรื่องทุนเนี่ยทุนในที่นี้ก็หมายถึงเรื่องของต้นทุนต่างๆ ค่าครองชีพต่างๆนะครับที่จะต้องทำให้พี่น้องประชาชน แล้วก็ผู้ประกอบการ SME และภาคแรงงานเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ถ้าต้นทุนในชีวิตต้นทุนในการประกอบกิจการของเขาสูง นะครับสุดท้ายเนี่ยแน่นอนครับต้นทุนผู้ประกอบการสูง ก็ถูกผลักภาระไปให้ผู้บริโภค กับดักที่4ครับก็คือกับดักเทา วันนี้เนี่ยเราเผชิญสีเทา นะครับจะมากกว่าสีเขียวหรือเปล่า เราอยากเห็นประเทศไทยเป็นสีเขียว มากกว่าสีเทา เพราะฉะนั้นกับดักเทาเนี่ยไม่ใช่เทาต่างชาติเพียงอย่างเดียว แต่เทาในประเทศ นะครับปัญหาของการทุจริตคอร์รัปชันก็เป็นมะเร็งร้าย และเป็นต้นทุนของผู้ประกอบการ SME เป็นต้นทุนของผู้ประกอบการของประเทศ และเป็นต้นทุนของประชาชนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้เศรษฐกิจนอกระบบนะครับทุนเทาต่างๆ ลดลงนะหรือขจัดให้หมดไปจากประเทศไทยเนี่ยเราเข้าใจว่าเราต้องใช้ความร่วมมือร่วมแรงนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับซึ่งเราเองเนี่ยเราก็มีคนดีๆนะครับที่ทำงานอย่างซื่อสัตย์สุจริต ทั้งในภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยอยู่จำนวนมากเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ย ก้าวพ้นกับดักทุนเทา เราต้องเอาจริงเอาจัง กับเรื่องของการปราบปราม นะครับแล้วก็ต้อง มีความต่อเนื่องนะครับเพื่อไม่ให้ ทำลายระบบเศรษฐกิจที่อยู่ในระบบดีๆของเราไปนะครับกับดักสุดท้ายครับ ก็คือกับดักรัฐ กับดักที่ 5 กับดักรัฐก็คือการยกเครื่องบริการภาครัฐนะครับ อย่างเป็นมืออาชีพนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยภาครัฐเองเนี่ยก็มีการปรับตัวอย่างรวดเร็วนะครับแต่เรามองว่าการที่จะปรับตัวของภาครัฐเนี่ยก็อาจจะต้องเร่งในเรื่องของ การให้บริการต่างๆนะครับบล็อกเชนต่างๆนะครับที่ภาครัฐเนี่ยมีโครงการเนี่ยก็อาจจะต้องประกอบร่างนะครับในการที่ทำให้ออกมาใช้กับผู้ประกอบการ ในทุกขนาดเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME นะครับก็จะเป็นกลไกหนึ่งในการที่จะไปช่วยลดขั้นตอน ในการดำเนินงานนะครับลดระยะเวลา
เพิ่มความสะดวกรวดเร็วนะครับที่สำคัญก็คือก็จะได้มีกระบวนการ digital footprint นะครับที่จะตรวจสอบติดตามได้ แล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการ SME เนี่ย สามารถที่จะทำธุรกิจได้อย่างมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเรามองว่า ต้องเป็นยุทธศาสตร์ในการที่จะต้องมารองรับนะครับ ในเรื่องของความท้าทายนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเรามองเห็นแล้วครับว่า 1 ประเทศ 2 ระบบ บางประเทศใช้ 1 ประเทศ 2 ระบบ ประเทศไทยควรจะทบทวนว่าเราอาจจะต้องมาใช้ยุทธศาสตร์ 1 ประเทศ 2 ระบบด้วยหรือไม่ ไม่ใช่ 2 มาตรฐานนะฮะ2ระบบ 2ระบบก็คือ 1 ระบบที่เรามุ่งเป้าในการที่จะเปิดเสรีทางการค้า นะครับในอุตสาหกรรมเป้าหมายที่เราต้องการที่จะขยายการเติบโต นะครับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มเสรี กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มปกป้องธุรกิจของผู้ประกอบการภายในประเทศ นะครับไม่ให้ได้รับผลกระทบจากการถาโถมเข้ามาของทุนข้ามชาติ หรือทุนเทาต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเกราะ ป้องกันนะครับในการที่จะทำให้ประเทศไทย แล้วก็ประชาชนคนไทยรวมถึงผู้ประกอบการไทย เกษตรกรไทยเนี่ยไม่ตกอยู่ในอำนาจอธิปไตยทางเศรษฐกิจของต่างชาติ
คำถามสุดท้าย ภาพอนาคตของธุรกิจ SME ปีนี้อีก 5 ปีหรืออีก 10 ปี ตรงนี้คุณแสงชัยมองอนาคตตรงนี้ยังไงบ้างคะ
วันนี้เนี่ย SME เนี่ยเรามีผู้ประกอบการที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเยอะมาก และเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่มีความทันสมัย นะครับมีการใช้เทคโนโลยีที่ดี เป็นผู้ประกอบการที่ใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อนธุรกิจ ใช้นวัตกรรมนะครับใช้เครื่องมือ AI ได้เป็นอย่างดี กระบวนการที่สำคัญเนี่ยก็คือกลไกการส่งเสริมของภาครัฐ กับกลุ่ม น้องๆ คนรุ่นใหม่เหล่านี้ที่เป็นสตาร์ทอัพที่เขามีแนวคิดดีๆเนี่ยถ้าเขาได้พี่เลี้ยงหรือ mentor ที่ดีเนี่ยก็จะสามารถที่จะ shape ธุรกิจของเขาเนี่ยนะครับไปสร้างการเติบโต ได้ 3 เท่า 5 เท่า 10 เท่าในอนาคต สิ่งสำคัญของประเทศไทยในวันนี้เนี่ยคือโอกาส เราเองเราไม่อยากให้อากาศ สูญเปล่า เราต้องเปลี่ยนอากาศให้เป็นโอกาส นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า จุดหมายปลายทาง นะครับของประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะลืมไปว่า ระหว่างทางก็สำคัญไปไม่น้อยไปกว่า จุดหมายปลายทาง เพราะการทำระหว่างทาง นะครับที่ดีที่สุด เต็มที่ที่สุดนะครับมันจะทำให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางร่วมกันของประเทศไทยในการส่งเสริม SME ไทยและสตาร์ทอัพไทยอย่างมีคุณภาพ และแข่งขันได้กับทุกประเทศครับ